สิ่งที่ใครๆในโลกไม่ได้ตามปรารถนา ภิกขุทั้งหลาย ฐานะห้าประการเหล่านี้ อันสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่พึงได้ตามปรารถนา ห้าประการอะไรบ้าง คือสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่อาจได้ตามปรารถนาว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลย สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้เลย สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลย สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่าสิ้นไปเลย สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาอย่าวินาศเลย ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็ย่อมแก่สำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว เขาก็ไม่พิจารณาโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพัน เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ภิกขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็ย่อมเจ็บไข้สำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้วเขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะเจ็บไข้สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาย่อมเจ็บไข้สำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ภิกขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาก็ย่อมตายสำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วเขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาจะตายสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาย่อมตายสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ภิกขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาก็ย่อมสิ้นไปสำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วเขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาจะสิ้นไปสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาย่อมสิ้นไปสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ภิกขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาก็ย่อมวินาศสำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วเขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาจะวินาศสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาย่อมวินาศสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็ย่อมแก่สำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพัน ไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าอริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพพานด้วยตน ภิกขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็ย่อมเจ็บไข้สำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้วอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะเจ็บไข้สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาย่อมเจ็บไข้สำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้วย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพัน ไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า อริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพพานด้วยตน ภิกขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาก็ย่อมตายสำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาจะตายสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาย่อมตายสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพัน ไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า อริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพพานด้วยตน ภิกขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาก็ย่อมสิ้นไปสำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาจะสิ้นไปสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาย่อมสิ้นไปสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพัน ไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าอริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพพานด้วยตน ภิกขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาก็ย่อมวินาศสำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาจะวินาศสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาย่อมวินาศสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพันไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า อริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพพานเฉพาะตน ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะห้าประการอันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกไม่พึงได้ตามปรารถนา